สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับผมจะเป็นรุ่นจำปีสองทศวรรษนะครับผมก็เป็น รุ่นที่วัดจุฬามณีนะครับจะสร้างนะครับผม เพื่อที่จะนำทุนทรัพย์นะครับในการก่อสร้างนะครับ มูลนิธิเทวาสถิตท้าวเวสสุวรรณโณนะครับผมแล้วก็ลานจอดรถวัดจุฬามณีนั่นเองนะครับผมสำหรับเนื้อที่จะนำมาให้ทุกท่านได้ชมสำหรับเหรียญนี้จะเป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์ลงยาสีแดงนะครับผมนี่นะครับ ลักษณะผ้ากำมะหยี่ด้านในจะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับอันนี้ส่องทะลุกล่องนะครับสมโภชสองทศวรรษจำปีสี่ห้านะครับผม นี่นะครับหลวงพ่ออิฐสร้างนะครับ สองทศวรรษก็คือยี่สิบปีนั่นเองของเหรียญจำปีสี่ห้านะครับผมอันนี้ซีลเดิมจากวัดนะครับกล่องแบบนี้ซีลหนาอยู่ด้านล่างแบบนี้เลยนะครับปกติเลยนะครับ ก็โลโก้วัดจุฬามณีนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาชมกันนะครับสำหรับรายการนี้นะครับก็จะเป็นรายการที่หกนะครับเป็นเนื้อเงินลงยาแดงนะครับผม นี่นะครับเราจะมาชมความสวยงามกันนะครับผม เรามาแกะซีลกันก่อนนะครับผม กล่องนะครับกล่องกล่องก็จะเป็นลักษณะสีทองทองแบบนี้นะครับตัวหนังสือสีทองทองนะครับผมด้านหลังกล่องนะครับด้านหลังกล่องไม่มีโลโก้วัดจุฬามณีนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมนี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูด้านในกันนะครับด้านในนะครับจะเป็นกำมะหยี่นะครับเป็นฟองนะครับเป็นฟองน้ำแบบนี้นะครับผ้ากำมะหยี่แบบนี้ก็จะเป็นสีเหลืองนะครับสีเหลืองเข้มๆสดๆนะครับผมส่วนตัวเหรียญนะครับผมลักษณะการซีลนะครับซีลมาแบบนี้นะครับนี่นะครับ ซีลแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับด้านบนก็จะซีลมาแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาชมความสวยงามกันนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับผมก็เป็นรุ่นหนึ่งนะครับที่ หลวงพ่ออิฐนะครับวัดจุฬามณีได้เป็นผู้ออกแบบเหรียญนะครับผม ทั้งอักขระเลขยันต์ต่างๆนะครับผม ที่เราเห็นนะครับผม ห่วงด้านบนนะครับเป็นห่วงตันแบบนี้นะครับผม อ่าเหรียญรุ่นนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นเหรียญที่ครบรอบจำปีสี่ห้านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเหรียญนี้นะครับผม โรงงานสร้างนะครับก็จะเป็นโรงงานเดียวกับที่สร้างจำปีสี่ห้ารุ่นแรกนั่นเองนะครับผมนี่นะครับ อักขระต่างๆนะครับผมองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับจะมีความ รายละเอียดนะครับรายละเอียดจะเยอะกว่านะครับเหรียญจำปีสี่ห้ารุ่นแรกนะครับผมนี่นะครับ ชุดแต่งกายต่างๆแล้วก็ซุ้มอักขระยันต์นะครับผม ซุ้มอักขระยันต์ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับเป็นพระคาถาเทวธรรมนะครับเป็นธรรมสำหรับผู้เทวดานะครับแล้วก็ผู้ที่ปรารถนาความเจริญนั่นเองแล้วก็ส่วนด้านขวานะครับก็จะเป็นอักขระยันต์เทพอาวุธนะครับผมนี่นะครับ จะอยู่ทางด้านขวานะครับผม แล้วก็ตัวหนังสือนะครับ สมโภชสองทศวรรษนะครับ สองห้าสี่ห้า สองห้าหกห้า นะครับผม นี่นะครับ ตรงฐานนะครับก็จะเป็น ชื่อท้าวเวสสุวรรณโณนะครับผมลงยาสีน้ำเงินไว้นะครับผม ส่วนด้านล่างเป็นองค์พญาปุริศาสตร์นะครับ อยู่ใต้ฐานนะครับผม แล้วก็ขุดพื้นนะครับ ขุดพื้นลงยานะครับ ผิวเหรียญลงยานะครับผมเราจะเห็นว่าเป็นออกสีส้มๆนะครับผม ปกติลงยาแดงนะครับผมจะไม่ใช่เป็นสีแดงสดนะครับผมจะเป็น ออกสีส้มๆ เพราะว่าเป็นการลงยาร้อนนะครับผมเวลาผิวนะครับผม เมื่อผ่านความร้อนลงยาก็จะเป็นออกสีส้มๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับเป็น ลงยาสีแดงนะครับผมนี่นะครับ ลักษณะของเหรียญนะครับ ด้านหน้าเหรียญก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ส่วนด้านหลังเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญด้านบนนะครับ ก็จะเป็นหูเรียบๆแบบนี้นะครับผม ด้านหลังนะครับก็จะเป็นองค์ท้าวกุเวรเทพบุตรนะครับผมเป็นองค์หน้าเทพแต่ว่าอาจะมี พระพักแก่หรือว่าเป็นองค์ปู่ที่เป็น หน้าแก่นั่นเองนะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่พิเศษนะครับครบรอบนะครับครบรอบ ยี่สิบ ปีเหรียญจำปีสี่ห้านะครับ เพราะฉะนั้นองค์ปู่ที่หลวงพ่ออิฐออกแบบนะครับ ก็จะเป็นองค์ปู่ที่เป็นองค์หน้าเทพที่เป็นพระพักแก่นั่นเองนะครับผม นี่นะครับกระบองนะครับก็เป็นกระบองเหลี่ยมนะครับที่องค์ท้าวกุเวรเทพบุตรนะครับ มีเขียนไว้เลยนะครับท้าวกุเวรเทพบุตรนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเขียนว่าวัดจุฬามณีนะครับ แล้วก็อักขระยันต์นะครับ อักขระยันต์ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นอักขระยันต์เทพศาสตราวุธทั้งห้านั่นเองนะครับ ผมเป็นซุ้มอักขระยันต์นะครับนี่นะครับ สมุทรสงครามนะครับ สมุทรสงครามนะครับผม แล้วก็ตรงบริเวณตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการตอกหมายเลขโค้ดเหรียญนะครับ ตอกหมายเลขโค้ดเหรียญนะครับผม เป็นการตอกหมายเลขนะครับ ก่อนที่จะคุยพื้นลงยานั่นเองนะครับ เป็นการตอกหมายเลขตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ ก็มีความสวยงามนะครับ มีความสวยงามตามเอกลักษณ์นะครับของ เนื้อเงินลงยาแดงนะครับ เอกลักษณ์พิเศษของวัดจุฬามณีนั่นเองนะครับผม แล้วก็ซุ้มการตัดขอบตัดเหรียญนะครับ ก็ตัดคมนะครับ ตัดคมจากด้านหน้ามาด้านหลังนะครับผม นี่นะครับ ตัดขอบคมนะครับ ไม่มีเบอร์นะครับ ไม่มีเบอร์ยื่นออกมาทางด้านหลังนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ องค์ปู่นะครับ ก็จะนูนด้านหลังด้วยนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ ก็จะนูนแบบนี้นะครับ ก็เป็นการนูนสองด้านนะครับ ก็เป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินลงยาแดงนะครับ เนื้อเงินสวยๆเลยนะครับผม สำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์นะครับผม โดยเฉพาะของเหรียญรุ่นนี้นะครับผม แล้วอีกทางก็อักขระยันต์ชัดเจนเลยนะครับ รุ่นนี้ก็พุทธาภิเษกในหลายๆวาระนะครับผม หลายๆท่านนะครับก็อยากดูนะครับเข้าพิธีพุทธาภิเษกในวาระใดบ้างก็สามารถย้อนไปดูคลิปได้นะครับผมก็ผมก็ลงในคลิปพุทธาภิเษกนะครับในแต่ละรุ่นท่านก็ลองกรอดูนะครับว่า มีภาพของเหรียญจำปี สองทศวรรษนะครับอยู่ในพิธีด้วยก็ นั่นแหละครับเป็นพิธีที่ได้รับการพุทธาภิเษกนะครับมีหลายวาระด้วยกันนะครับอันนี้ผ่านซีลถุงเดิมนะครับไม่ได้มีการแกะซีลยังสวยงามนะครับขนาดนี้นะครับเหรียญจริงสวยงามมากๆนะครับผมผิวเหรียญนะครับผมโดยปกติถ้ามีการสัมผัสกับอากาศก็ผิวเหรียญก็จะเปลี่ยนสภาพนะครับตามความชื้นแล้วก็ตามสภาพอากาศนั่นเองเพราะฉะนั้นการซีลมิดชิดมาแบบนี้นะครับถือว่าเป็นการเก็บผิวที่ดีนั่นเองนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เป็นคลิปแรกของจำปีสองทศวรรษนะครับที่จะนำมาให้ทุกท่านได้ชมความสวยงามกันนะครับมีความสวยงามโดดเด่นขนาดนี้เลยนะครับผมท่านใดนะครับ มีข้อสงสัยนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับในเหรียญทุกๆรุ่นนะครับผมก็ทยอยตอบให้กับทุกๆท่านแน่นอนนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวมารุ้นกันนะครับคลิปหน้าจะเอาเนื้ออะไรมาให้ทุกท่านได้ชมกันสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ